กลับมาแล้วกับคลิปหาคาถาต้องคำสาปนะ คลิปนี้เราจะพูดถึงคาถาที่สามารถซื้อได้ในร้านค้ากับคาถาที่สามารถหาได้ในโรงเรียนก่อนนะ ส่วนคาถาที่ต้องเป็นพ่อมดมืดนั้นเราจะเก็บไว้ อี พี ถัดไป เรามาเริ่มกันกับที่คาถาแรก เรียนได้ตั้งแต่ชั้นเรียนปีที่ห้าในราคา สองพัน point นะ ใช้ stun ยกเป้าหมายขึ้นในอากาศแล้วห้อยข้อเท้า คาถาที่สอง เรียนได้ตั้งแต่ชั้นเรียนปีที่สิบเอ็ดในราคา หนึ่งหมื่น point นะ ไม่มีภาพตัวอย่างนะ เพราะเราไม่ได้ซื้อคาถาในร้านในคลิปนี้ คาถานี้มันเป็นการที่เชื่อมเป้าหมายที่ติดกับเรา ถ้าเราโดน damage เป้าหมายของเราก็จะโดนด้วยครึ่งหนึ่งนะ คาถาที่สาม เรียนได้ตั้งแต่ชั้นเรียนปีที่สิบเอ็ดในราคา หนึ่งหมื่น point นะ อันนี้มีคนใช้กับเราพอดี ใช้ stun เป้าหมายด้วยเชือกหรือเถาวัลย์นะ ตอนนี้เราอยู่ข้างนอกลานน้ำพุตรงนี้นะ อืม ตรงประมาณลานน้ำพุข้างหน้าใกล้ๆ ตรงนี้ข้างใต้ ก็จะมีคาถาหนึ่ง เรียนได้ตั้งแต่ชั้นเรียนปีที่หนึ่งในราคา สี่ร้อย point นะ คาถานี้แค่ติดต้องสาปไม่มี damage นะ สามารถใช้ในพื้นที่ safe zone ได้ แค่ทำให้เป้าหมายลุกนั่งหรือกระโดดแบบสุ่ม มาที่ห้อง music room นะ คาถานี้สามารถเรียนได้ทันที แค่ทำตาม quest กดคุยกับ เอ็น พี ซี เขาเบื่อนะ แค่อยากให้เราเต้นให้ ก็ดูตามด้านข้างเลย กดทับ e dance พอตอนเต้นท่าที่หนึ่งแล้ว เราก็ทับ e dance สอง เหมือนตามที่เราพิมพ์เลยนะ enter พอตอนเต้นท่าที่สองแล้วก็ทับ e dance สามพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็คุยกับ เอ็น พี ซี อีกครั้งเขาจะให้คาถามา เป็นคาถาเต้นไม่มี damage เหมือนกัน แค่ติดต้องสาปให้แบบเต้นแบบนี้ เป้าหมายยังสามารถร่ายคาถาหรือว่าเคลื่อนที่ได้นะ สามารถร่ายใส่ตัวเองได้นะ โดยกดคาถาแล้วก็กด T แต่ถ้าเราใช้ Protego อยู่จะไม่ได้ผลนะ ต้องเอา Protego ออก แล้วก็จะใช้ได้ คาถาต่อไปวับมาที่หอนาฬิกา หอนาฬิกาแล้วก็เดินไปทางทางเดินนะ ด้านนี้ขวามือ คาถานี้ก็ไม่มีภาพตัวอย่างแล้วนะ แค่ให้เป้าหมายไม่สามารถส่งแชทหรือเห็นข้อความได้ เรียนได้ตั้งแต่ชั้นเรียนปีที่หนึ่งในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ point นะ อีกคาถาหนึ่งสามารถซื้อได้ในร้านค้า หรือว่าจะไปที่หมู่บ้านโลมีก็ได้นะ แล้วก็มาข้างหน้าตรงนี้ เรียนได้ตั้งแต่ชั้นเรียนปีที่หนึ่งในราคา ห้าพัน point เป็นคาถาที่เพิ่มตัวละครของเราสามารถสแปมได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้สแปมไม่เป็นก็จะออกมาแค่ตัวเดียวนะ ไม่เหมือนกับตอนรุ่นเบต้าที่สามารถสแปมได้สามตัว และมาที่ห้องหลังห้องสมุดนะ ถ้าตรงนี้คือหลังห้องสมุดใช่ไหม ตรงนี้จะเป็นพวก monster สมุด หรือถ้าเกิด เอ่อ ใครจำไม่ได้ก็ให้สังเกตตรงใยแมงมุมตรงนี้นะ แล้วก็ด้านซ้ายมือก็จะมีโพรงแบบนี้ เรียนได้ตั้งแต่ชั้นเรียนปีที่หนึ่งในราคา สี่พัน point สามารถทำให้เป้าหมายล้มลง และเพิ่มบาดแผลฉีกขาดอีกเล็กน้อย สามารถอัปเกรดได้สูงสุด damage ถึง ยี่สิบห้า แบบไม่สะสม คลิปนี้ก็จบแล้ว แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย